สวัสดีครับ วันนี้มาทำคลิประบบลมของตะเกียงเจ้าพายุ ตะเกียงเจ้าพายุเนี่ยนะครับ เป็นตะเกียงระบบลมทำงานผ่านหลักความร้อนครับ เพราะฉะนั้นหลักมันต้องต้องร้อนนะครับ กระบวนการจุดถึงจะจุดติดสมบูรณ์ ในถังเนี่ยก็เติมน้ำมันก๊าซเต็มปากขวดเบียร์นะครับ แล้วก็ปิดฝาให้แน่น ปิดน็อตปล่อยลมให้แน่น สูบเนี่ยหนังสูบก็ต้องกินลมดีนะครับ ถ้าหนังสูบไม่กินลมก็ถอดหนังสูบออกมาชุบแอลกอฮอล์ร้อย เมื่อมันอิ่มตัวแล้ว อิ่มแอลกอฮอล์แล้วเราก็มาใส่เนี่ยมันก็จะกินลมดี แต่ถ้าเรายังไม่ชุบแอลกอฮอล์เนี่ยครับมันจะเป็นอย่างนี้ฮะ เห็นไหมครับ เหตุเพราะว่าหนังแท้มันแห้ง มันก็เลยสูบไม่ได้ แล้วคราวนี้เวลาถ้าเราสูบลมตะเกียงเนี่ยครับ เราเทสระบบลมนะครับ เราอัดเนี่ย สี่สิบที ห้าสิบทีเนี่ย มันจะตึงมือครับ เวลาเราอัดเนี่ย เสียงเช็ควาล์วมันก็จะกินลมเลย อืด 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 เลยครับ แล้วเราก็มาเปิดวาล์วแป้นบิดเนี่ยครับ เปิดวาล์วแป้นบิดในตำแหน่งเปิดเนี่ย พอเราเปิดวาล์วแป้นบิดในตำแหน่งเปิด น้ำมันมันจะพุ่งขึ้นมานะครับ ในกรณีเราเทสลมเฉยๆนะครับ น้ำมันมันก็จะพุ่งขึ้นมาเป็นเส้นนะครับ นั่นคือระบบลมทำงานแล้ว ตะเกียงจุดติดแน่นอน คราวนี้มาพูดเรื่องน้ำมันนะครับ ตะเกียงเนี่ยเราจะไม่สนใจว่ามันจะพุ่งขึ้นเป็นเส้นหรือมันจะพุ่งขึ้นเป็นฝอยครับ เพราะถ้ากระบวนการจุดถูกต้องเนี่ยเราเผาหลักร้อนเนี่ย เมื่อหลักร้อนแล้วเราเปิดวาล์วแป้นบิดเนี่ย สิ่งที่ออกมาจากนมหนูเนี่ยจะเป็นก๊าซนะครับ เป็นก๊าซแรงดันนะครับ อธิบาย น้ำมันในถังนะครับ เมื่อปั๊มลมเสร็จแล้วเนี่ย มันก็จะพาน้ำมันเนี่ยผ่านหลัก มาโดนหลักความร้อนใช่ไหมครับ น้ำมันก็จะเปลี่ยนสถานะเป็นก๊าซร้อน เมื่อมันมาถึงนมหนูเนี่ย พ้นออกจากนมหนูมันจะโดนความดันบรรยากาศภายนอก ซึ่งเย็นกว่ากดไว้ครับ เราก็จะได้ยินเสียงลมเดินซืดนั่นแหละครับ มันเป็นก๊าซแรงดัน กระบวนการน่ะสมบูรณ์แล้วครับ เนี่ยครับ คือถ้าเข้าใจกระบวนการที่ จุดของตะเกียงเจ้าพายุเนี่ย เราก็จะทำการแก้ไขได้ถูกต้องนะครับ อย่าคิดเองนะครับ เพราะสิ่งเหล่านี้มันเป็นกระบวนการของมันอยู่แล้วครับ ตะเกียงเจ้าพายุเนี่ยเป็นตะเกียงระบบลมครับ เพราะฉะนั้นมันจะรั่วไม่ได้ครับ เช่นเวลาเราเปิดปุ๊บตะเกียงจุดติดได้แป๊บเดียวแล้วมันก็ดับ ตะเกียงจุดติดแป๊บเดียวแล้วมันก็ดับเนี่ยครับ ตะเกียงเจ้าพายุนะครับ ปั๊มลมแค่สิบห้าทีจุดมันก็อยู่ได้เป็นชั่วโมงแล้วครับ เพราะว่ามันเป็นตะเกียงแรงดันครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยกระบวนการจุดติดมันก็จะจะใช้ได้นานนะครับ ถ้าเราปั๊มลมสองบาร์ถ้าเกจลมใช้ได้นะครับ แล้วน้ำมันเต็มปากขวดเบียร์ตะเกียงเนี่ยยังไงก็จุดได้สี่ชั่วโมงครับ แน่ๆนี่ครับ นี่ก็เป็นกระบวนการทดสอบ ว่าระบบลมทำงานหรือไม่ แต่ถ้าน้ำมันพุ่งแล้วตะเกียงลูกนั้นยังไงก็จุดติดแน่นอนครับ นี่ก็ ก็เป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆนะครับ ของ ของระบบลมตะเกียงเจ้าพายุที่ ที่มาทำไว้เผื่อจะมีประโยชน์สำหรับผู้ที่เริ่มต้นหรือผู้ที่เข้ามาใช้ตะเกียงเจ้าพายุแรกๆอะครับ อย่างน้อยก็เป็นข้อมูลนะครับ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้สำคัญครับ เพราะโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ย เอาง่ายๆนะครับ ถ้าจุดตะเกียงเนี่ยไฟลุกท่วมหัวตะเกียงหมดอะครับ นั่นก็คือจุดตะเกียงโดยที่หลักไม่ร้อนครับ ถ้าหลักร้อนเนี่ยไฟจะไม่ลุกครับ มันจะเหมือนเปิดสวิตช์ไฟเลยครับ เปิดวาล์วแป้นบิดเสียงลมเดินลูกไฟติดเลยครับ นั่นคือกระบวนการจุดตะเกียงเจ้าพายุน้ำมันก๊าซที่ถูกต้องครับ มีคำถามว่าทำไมเวลาผมจุดตะเกียงเจ้าพายุผมถึงเผาหลักเนี่ย สามถึงสี่ถ้วย ซึ่งมันเยอะมากเนี่ย คือผมถูกฝึกมาแบบนี้ครับ ผมก็ทำแบบนี้ แล้วเวลาจุดตะเกียงไฟไม่เคยลุกท่วมเลย ไม่ต้องรีบหรอกครับ เพราะผมไม่รีบครับ ไม่ได้ใส่ถ้วยเดียวเสร็จปุ๊บจุดไฟลุกบึบบับอย่างเงี้ยครับ สิ่งที่ทำคลิปเนี่ยไว้ให้เป็นเกร็ดความรู้เนี่ย ก็เอาลองไปใช้ดูครับ ถ้ามันมีประโยชน์ก็เอาไปใช้ครับ ถ้ามันไม่มีประโยชน์เราทิ้งไว้ข้างทางแหละครับ ง่ายๆ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้ถูกต้องหรือไม่ถูกต้องเมื่อนำไปใช้เราจะรู้เองครับว่ามันเป็นอย่างนี้ เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ ตะเกียงเจ้าพายุเวลาเราใช้ตะเกียง มีคนดูอยู่ครับ มีเด็กๆ มีคนรอบข้างดูอยู่ อันนี้สำคัญมากครับ ก็เกร็ดเล็กๆน้อยๆนะครับ เอาไปใช้ให้มันถูกต้อง เผื่อจะมีประโยชน์บ้างครับ สุดท้ายนี้ก็ ก็ขอขอบคุณครับที่ติดตามคลิปจนจบ สวัสดีครับ